อื้อหือ
เอ้า มีรายการนี้ยังเด้
เนื้อครับ
เนื้อหยังได้เนื้อหยัง
เนื้อแกะครับเนื้อแกะ
เนื้อแกะพอแต่แกะออกจากถุงเมื่อกี้นี่บ่
เนียนครับ
โอ้
แกะอีหลีเลยครับมันเป็นแกะเล่นๆได้นี่
เนื้อแกะเด้อครับเนื้อแกะ
ปึ๊บขาขาออกมาครับเหนียนมาสองอันสองขาครับ
อืม
แข็งโป๊ะครับ
เนื้อแกะครับ เป็นเนื้อขาหลังแกะเนาะครับ จากออสเตรเลียเนี่ยนี่
เนียนมันก็แกะแกะบ่ออกไหมติดแห้งไหม
เนื้อแกะแกะทำไม <laughs> แกะ
เดี๋ยวแกะบ่ออก
เนื้อแกะแกะบ่ออกนะครับ เขาเฮ็ดเมนูหยัง
ผัดชาครับมื้อนี้
ผัดฉ่าเนื้อแกะ
ผัดชาเนื้อแกะ
โอเคครับรอติดตามนะครับ
หอมครับเนื้อหอมได้
กินเนื้อหอมท่านเชฟว่าหอม
อืม
โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปนะครับ
แข็ง โอ้มีเริ่มว่าเขานะเด็ด
อืมถือเอ็นมันซื่อดอก
ให้ลูกนะเอาลูกกันซ้ำไหน กินข้าวอย่างออเดีย กินเยอะๆจะได้โตๆ
เดี๋ยว พ่อก็ พ่อก็เอาให้ดีแล้วไง
เอาอลันดี จวดจ้า อือหือ
ไปอีกวะ แล้วแล้วพอละ ตัวจำไม่ได้ ไม่ผัดกะเพรา
นี่นะ อืมพอละ พอละพอละ
สวัสดีครับพี่น้อง มานะครับกินข้าวร่วมกันครับมื้อนี้ก็คือเมนูนะครับ ผัดผัดเผ็ดแกะนะครับ จักเป็นยังไงเราบ่เคยกินพากันบ่เคยกินน้ำกัน
อืม
นะครับ เลิกงามยามดีแหน่หน่อย ก็เลย ได้ ออกมาผัดกินนะครับไปซื้อมาแต่แมคโครนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ลองใส่ลองมือครับเปิดซาครับ
อ่าจัดเลยนะครับจัดเลย นุ่มคักๆเลย
ปวดปวด
ปวดปวดเอาครับลูกพี่จัดไป
ปวดปวด เนาะ
กินก็ข้าวเหนียวกับข้าวกันค่ะ
เอาเนาะ บ่เป็นตะเข้ากันกับเข้ากันเข้ากันเบิด
อืม
อืม
เรื่องแรกว่าจะสีเหนียวเนาะบนเหนียวไหม
นุ่มมั้ย
เนี่ย
นุ่มครับนุ่ม
มันได้กินของ
บอกว่าถือเดี๋ยวบ่คือเนื้อหยัง
เออหยานะ เหนียวงัวสีเหนียวก็หนีเนาะ
อืม
บอกว่าถือครับลองไปสื่อมันจัดเบิ่งครับ ได้ได้ของเพื่อนอยู่ได้ของเพื่อนอยู่
จัดหาเบิ่งเด้อ แมคโครเด้อ มีขายครับ ไก่บ้านคุณ บ่มีสปอนเซอร์หรอก เด็ดทีเด็ดทีเด็ด
ได้ได้ได้ กินข้าวนอกบ้านนะมื้อนี้นอกบ้าน
เอานอกบ้านอีกแล้วมื้อนี้
บ่ต้อง บ่ต้องไปกินไกลครับนอกบ้านแค่นี้แหละ
หน้าบ้าน เนื้อวะ เนื้อ รสชาติคือเนื้อ เนื้องัวหน่อยนะ งัวอ่อนไหมงัวหน่อยไหมที่มัน ออกมาใหม่ไง
มันจะไปทางเหนือกวางเนาะ
มันพลอย มา
มันจะไปทางเหนือกวางเนี่ยวะ
อืม
เพราะมันกินหญ้าให้กันเนาะ เด็ดเด็ดเหงื่อแตกซะ
มันต้องเผ็ดร้อน ลองอย่างเบิ่งนี่เป็นไงวะ นะ
เนี่ยเป็น เกือบนึง ซี่โครงเนาะ กินยังติดมืออยู่เลย
นี่ครับกินข้าวก่อนนะครับ
นี่ครับ แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
เดี๋ยว